ร่างกายของเราเนี่ย มันอาจจะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างครับ ที่บอกว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
This is Help Me Podcast. Your health, our goal.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ healthme Daily สุขภาพดีขึ้นง่ายๆ ฟังเพียงแค่ ห้า นาทีต่อวันครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยครับกันถึงหลักไมล์สำคัญของชีวิตครับ เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเพิ่งผ่านมา หรือหลายๆคนเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าไป นั่นคือช่วงวัย สี่สิบ ครับ วัยนี้มันเป็นวัยที่แปลกนะครับ หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังหนุ่มยังสาวอยู่ ยังมีไฟในการทำงานแบบเต็มเปี่ยมเลย แต่ลึกๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย มันอาจจะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างครับ ที่บอกว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ บางคนเนี่ยอาจจะส่งสัญญาณมาอย่าง ที่การเหนื่อยง่าย ปวดเมื่อยบ่อยขึ้น เมื่อยตามคอ ตามบ่าตามไหล่ หรือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกินข้าวปกตินะ กินเหมือนเดิมเลย แต่ว่าพุงเนี่ยมันมาง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย ซึ่งความรู้สึกนั้นนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดกันไปเองเท่านั้นนะครับทุกคน เพราะในวัย สี่สิบ เนี่ยก็คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะครับ ที่ระบบเผาผลาญของร่างกายเราเนี่ย มันจะเริ่มทำงานได้อย่างช้าลง ฮอร์โมนต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ซึ่งนี่นะครับก็คือ มันอาจจะเป็นประตูนะครับที่เปิดต้อนรับ สาม ภัยเงียบ ที่จะคลืบคลานเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกนะว่า สาม ภัยเงียบเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ภัยเงียบตัวที่หนึ่งครับก็คือความดันโลหิตสูงครับ หลายคนนะครับไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีความดันโลหิตสูง เพราะมันแทบ แทบไม่มีอาการเตือนเลย แล้วพวกนี้นะครับมันทำร้ายหลอดเลือดและหัวใจของเราเนี่ยไปอย่างเงียบๆเรื่อยๆครับ ภัยตัวที่สองก็คือไขมันในเลือดสูงครับ โดยเฉพาะเจ้าไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นสัญญาณฟ้องว่าระบบเผาผลาญของร่างกายเราเนี่ยมันเริ่มที่จะพังแล้ว แล้วก็เป็นต้นตอของไขมันพอกตับแล้วก็โรคหัวใจอีกด้วย แล้วก็ภัยเงียบสุดท้ายนะครับที่ผมจะเล่าวันนี้ก็คือเป็นภาวะดื้ออินซูลินครับ ไอภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันเป็นภาวะก่อนที่เราจะเป็นเบาหวานนะครับ ร่างกายเนี่ยจะเริ่มจัดการน้ำตาลเนี่ยได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ซึ่งเป็นภาวะที่คนส่วนใหญ่เขามองข้ามแล้วก็ไม่รู้ ฟังดูแล้วเนี่ยมันอาจจะน่ากังวลถูกต้องไหมครับ แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะครับ การรู้ตัวหรือว่าเตรียมตัวรับมือเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเรารับมือแล้วก็ป้องกันได้เนี่ยเราสามารถผมมีวิธีรับมือครับสามหลักการง่ายๆนะครับที่อยากจะให้เราเริ่มทำเลยตั้งแต่วันนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ รู้จักตัวเลขของเราครับ พอเข้าถึงวัยสี่สิบเนี่ยการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะ เราจำเป็นที่จะต้องรู้ค่าความดัน ค่าไขมัน ค่าน้ำตาลของตัวเองครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้วางแผนการดูแลเนี่ยได้อย่างถูกจุด อย่างสมมุติเนาะเรารู้ว่าค่าความดัน ค่าไขมันเนี่ยมันเยอะมากขึ้นแล้ว เกือบที่จะถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้แล้วเนี่ย เราก็อาจจะวางแผนในการที่จะโอเค ลดปริมาณของมันของทอดให้มันน้อยลงนะฮะ หรือว่าค่าน้ำตาลเนี่ยก็ตรงๆเลย ถ้าค่าน้ำตาลเนี่ยมันใกล้ถึงหนึ่งร้อยเนาะ หรือว่าใกล้ตาใกล้หนึ่งร้อยยี่สิบ คือค่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย เราก็อาจจะพิจารณาปรับลดน้ำตาลนะครับผม ให้ได้ปริมาณที่มันน้อยลง เพื่อทำให้ค่าน้ำตาลเนี่ยมันไม่สูงจนเกินไป ต่อมาข้อที่สองครับ การขยับร่างกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อเนี่ยมันคือเตาเผาพลังงานที่มันดีที่สุดเลยนะฮะ การที่เรามีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยจะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยทำงานได้ดีอยู่เสมอครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำก็คือการเลือกอาหารที่เราจะกินเข้าไปครับ ไม่ใช่แค่ว่ากินให้มันอิ่มเนาะ การลดอาหารแปรรูป ลดของหวาน ลดของมัน แล้วก็เพิ่มพวกผัก พวกโปรตีนดีๆเนี่ยเข้าไปร่างกายนะครับ มันจะช่วยลดภาระให้กับร่างกายได้อย่างมหาศาลแล้วครับ วัย สี่สิบ นะครับ มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของวัยหนุ่มนะทุกคน แต่บางทีเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นนะครับของการดูแลสุขภาพอย่างชาญฉลาดครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้มีพลังงานในการใช้ชีวิตในครึ่งหลังเนี่ยได้อย่างเต็มที่และมีความสุขอย่างที่สุดครับ สำหรับวันนี้นะครับ healthme Daily ต้องขอลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
This is Help Me Podcast. Your health, our goal.